ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องใบบุญชาแนลเนาะครับผม
ครับผม
อ่ามื้อนี้เราก็มาอยู่กับพ่อค้อยพ่อไก่คือเก่านะครับ
มาอีกแล้ว
อ่าคุณพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โอ้เอาละเด้อพี่น้องบ้านนี่
เอาแล้ว
อ่า
กับบูจะเทียอีกเนี่ย
<laughs> มาอีกแล้วเนาะพ่อเนาะ
เอา เมื่อวันที่สิบเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกคลิปที่สี่สิบสาม
ครับ ครับผมพี่น้องอาจจะได้ยินเสียงลมแน่เนาะ
ล่มล่มล่ม
อ่ามื้อนี้บรรยากาศดีพี่น้องลมโอ้ลมเย็นดีพี่น้อง
โอ้ เออ พี่น้องทั้งไอ้ขอนแก่นเฮานี่ล่ะเด้อเพื่อผู้เวียงคือว่าฝนตกแล้ว
ครับ ครับผม
ฝนตกแล้วก็มาหาซื้อควายไปเลี้ยงเด้อ
<laughs> เอาบ้านนี้
อันผู้อื่นบ่ทันได้ตกกะทางอื่นบ่ทันได้ตกกะ มาซื้อไว้ไปไปไปไว้แต่ตกเขาว่ามันสิเข้ามาแล้วมันบ่ล่มมาแล้วเนี่ย
ครับก็เริ่มฝนเริ่มนั่นสิมาเนาะมาเป็นบางพื้นที่
มา อ่านเอา
อ่าก็ให้ตกแบบงามๆเด้อพี่น้องอย่าให้มีพายุเนาะ
อ่าน
อ่าอย่าให้มีพายุได้มาพัดนั่นนั่นให้งามๆให้ตกสบายเย็นสบายพี่น้อง
เอา เมื่อนี้มีนำเสนอสามตัว
ครับ
ซื้อหนึ่งได้สองบัตทูตูเลย
อืมแต่คือถ้าแม่นซื้อสามนี่ก็ได้หกมันบ่พ่อ
ซื้อสามได้หก
อืมเอาพี่น้องมือเป็นแม่ท้องเด้อทั้งสามแม่เนาะครับ
อ่ะ เอาเบิ่งตัวแรกก่อนเด้อจากทั้งสามตัวเลยตัวทอง
เอา เอาแม่ที่หนึ่งนี่เพิ่นสูงหลายปานใดพ่อ
ร้อยสี่สิบสองบวกลบ
หนึ่งร้อยสี่สิบสองบวกลบพี่น้องอ่างไงพี่น้อง
เอาเอา
ได้ลูกมาจากตัวแล้วพ่อ
ลีลาตัวสามคาดทอง
โอ้ตัวที่สามในท้องเลยพี่น้องเป็นท้องก็พอได้ครับ
บิ๊กบุรีรัมย์
ไม่พี่น้องท้องบิ๊กบุรีรัมย์เอาบ้านนี้พี่น้องเอกสารมีครบพอพันแกนแชมป์เนาะ
เอาไหม แมน
อ่าแกนแชมป์นี่แหละพี่น้องบิ๊กบุรีรัมย์อ่า
มานี่
ครับเพิ่นจากตื่น
โอ้ เพิ่นอยากเตือนเพิ่นอยากเตือน
ตื่นไป <laughs> อ่าสี่เดือนเนาะพ่อเนาะ
อ่าได้สี่เดือน แมนเอาไป
เอา รับประกันตามนี้เนาะพ่อเนาะ
บ่มีตำหนิตีคนนี่ล่ะเอ
เพิ่นหูเด้อพี่น้องแต่ว่าเพิ่นหิตื่นไปเสื่อหันล่มพัดไปมันเลยปิว
อ เตือนเตือนเตือน เอ
อ่าใบก่ล้วยปิวมันเลยตื่น
อย่างย่างให้เพิ่นเบิ่ง
เอาย่างเด้อพ่อย่างย่างนะครับ เบิ่งเด้อพี่น้องกล้วยอ่างใหญ่พี่น้อง
เอออีหล่าจะเทียนจะตวงจะไอ้นั่นเพิ่นอืมเพราะ ไอ้ข้าเจ้าเบิ่งซื้อหาข้าเจ้าบ่รู้จัก
อ่า อืมเอาเบิ่งหน้าตาซื่อดอก
เอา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 เจ้าไว้ซะบัดนี้เออ
ถ้าเพิ่นบ่ฮู้เอาเบิ่งหน้าตาพี่น้องบัด
โอ้ยหักบ่บัด
เบิ่งทรงเขาพี่น้อง เขาไม่ออกเปิดกว้างดีเนาะพ่อเนาะ
ตากระแต้ม
อ่าตาแต้ม
แก้มเจ้ากาจ้ำ
ตาแต้มแก้มจ้ำพี่น้องเบิ่งอ่องข้อครับผม้
โอ ยบังบักเข้าไปเนี่ยพี่น้อง
พี่น้อง
เล็บกระซักดี
อ่องข้อนะครับผม
อืม
เนี่ยเบิ่งเลยครับโอ้ข้าวนี่ยังย่อนพ่อเนาะเนี่ยเบิ่งกีบเล็บพี่น้อง
สูงร้อยสี่สิบสอง บิ๊กบุรีรัมย์
กีบเล็บเพิ่นนี่ม่อนงามครับพี่น้องพี่พี่น้องถุงขานี่ขาวครับเนี่ย
ม่วนงาม ฮะ อืม
กีบเล็บม่อนงามพี่น้องข้างหลังนี่มีกำไลเก่านะครับเนาะ
อ่ะเบิ่ง อืม
อ่าเป็นกำไลเก่าพี่น้องเบิ่ง
เบิ่งโอ้ยควันจอมกระจับงามคุณ
เบิ่งขวนพี่น้องนี่ครับ ขวนจับโต๊ะสวงพี่น้องเกี่ยวมาหา
หนังหนาทรายไง
ขวนหาเพื่อนหาต้อครับผม เอาเบิ่งหน้าตาได้พ่อ
อืมท้องได้สี่เดือน กับบิ๊กบุรีรัมย์
ครับเอาเบิ่งหน้าตาเพิ่นตรงๆครับผมเนี่ย
อ่ะ อ่ะมา
พี่น้อง
โอ
เบิ่ง้ เพิ่นเป็นเหล้าก่อได้พ่อนี่เหล้าก่อได้เนาะ
ย สายอุทัย
งู
อืม
สายอุทัย
อืม
ออกเพชรอุดร
ออกเพชรอุดร
<laughs> เนี่ยพี่น้องเบิ่งนะครับเนี่ยเนี่ย
เบิ่งกันนี่ดอก
มีมีมีบิดแหน่จักหน่อยครับผม
นั่น ได้ย้อนน้ำโมอยู่ดอกเจ้า
อ่า ข้วยแม่ข้วยที่อ่างเด้อพี่น้องอ่างใหญ่
กระดานเขาไง ได้อ่างได้เลิก
อ่างใหญ่เลิกครับ
นะ
เนี่ย ครับผมเบิ่งช่วงท้าย
เอาเบิ้งไทยเพิ่นจะเปรียบใจ
เอาพอดึงดึงเพิ่นยางจักหน่อยนะครับ
มามามาหนามาเออ
เพิ่นยางเบิ่งจักหน่อยนะครับ
พี่พี่พี่ เออ
พี่น้อง ใหญ่เลยครับเด้อเอาเบิ่งท้ายครับ
ไง เอาเบิ้งช่วงท้ายให้เพิ่นเบิ้ง
เห็นงามพี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่ง หางก็ถือว่าโอเคหางเลยน้องพี่น้องนมสีเต้าเนาะพอเนาะ
นมสีเต้าแม่นให้ข่อยแถมข่อยก็บ่แถมพวกเจ้า
ใหญ่นะครับ กล้วยแม่นี่ใหญ่
เว้ยอ่าง เอา
อ่างใหญ่
พอไปพอมาเอาฟังราคาพี่น้องบาทนี่
เอาเปิดราคาให้พี่น้องเพิ่นได้พ่อ
ฟังคะแนนเด้อเอากล้วยแม่นี่ความสูงบ่ร้อยสี่สิบสองบวกลบสถานะผสมกับบิ๊กบุรีรัมย์
ครับ
ได้สี่เดือนเด้อ
ได้สี่เดือน
แมนเปิดไว้ให้คะแนนเปิดคะแนนไว้พี่น้อง พิจารณาซ่อมพิจารณาเบิ่ง เปิดไว้สิบสองจุดเก้าคะแนนเด้อ
เปิดไปสิบสองจุดเก้าพี่น้อง
แมน
หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับ
แมน
หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทราคานี่ก็ต่อรองในที่เก่าแล้วพ่อ
อัง แมน
เอายืนท่ามงามพ่อป่านนี้เอา
เอาเอ๊บมา
อ่าย้ำอีกหน่อยนึงพ่อย้ำอีกหน่อยนึง
เอ๊บเอ๊บมามาหลามา
อ่าเอาอีกขาขาหลังอีกหน่อยนึงครับ
เอ๊บ
เอา
เอ๊บเอาเอ๊บ
จอด จอดบ่เหนียวหุ่น
เอา
พี่น้องเบิ้งครับ
เอา
เบิ้งควบใหญ่ควบอ่างของเพิ่นพี่น้อง
เอาบัตรนี่ให้เพิ่นไปหาเลี่ยมงะ
อ่างใหญ่เงาครับ
ไอ้ลาไปเดียนแจ้งจักหน่อยเมื่อนี่พี่น้องเอ้ย ย่านฝนตกก่อน
กลางแจ้งเลยเด้อพี่น้อง
เออบ่ย่านย่านดอกแต่ว่าหาฝนตกมามันทายทำบ่ได้ บ่แห้งอยากฝนตกผู้ใด
อยากให้ตกเนาะ
ผู้ใดตกได้ใดก็ยู่มาซอยให้หมูข่อยนี่เด้อ
เอาบรรยากาศร้อนๆตอนเที่ยงนะพี่น้องเด้อไทยกันตอนนี้เนาะ
เออ
เอามา
มันหมูข่อยตายเพื่อนแล้วมันสับปะหลังข่อยก็ได้
ครับ เอาพ่อเอาตัวต่อไปครับผมมานี่
อ่ะมา อะไรมา
นี่แหละพี่น้องอุ้ยใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ อ่าผู้ใดที่กำลังมองหาแม่บอกแม่พันธุ์ใหญ่ๆเนาะครับเนาะอ่าสายเลือดสายพันธุ์ดีๆพี่น้อง
นี่ละ
ครับผม
ตัวนี้ละบุยคอยไปวนดูดูนี่
โอ้ตัวนี้บอกพ่อไปวนของเพิ่นดูดู
เว้ยห่างกันสองเทียสามเทียแล้ว
โอ้ก็เลยได้มาคล้องวันเถอะ
แมน
นี่เด้อพี่น้อง
มักคักมักแน่
เอามากระโทษเขามาพี่น้องเด้อครับผมใหญ่ครับผมใหญ่
มา เอาตัวสอง
เอาเบิ่งตัวจริงได้พี่น้อง ตัวต่อไปครับผมมานี่
<laughs> บาดนี้ นี่ข้อข้างๆกันละนี่ก็ได้
อืมตัวนี้ก็ข้อข้างๆกันแล้ววะที่ ไปวนแล้ววนอีกคือกันเอาพอดึงขาหน้าอีกหน่อยนึงครับ
<laughs> เอายังมาอีกยังมาอีก เออเอฟ
เอาพ่อพ่อแล้วบัดนี้เอา
เอฟเอฟอ่ะ
เออเอายืนให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งงามๆครับบัดเอา
อ่ะ
แม่นี่เป็นยังไงครับ
เอา โอ้ยแม่นี่ความสูงร้อยสามเจ็ดบวกลบสถานะผสมโตเด้อ
อืมผสมโคมโต
กับ แมนกับเจ้าเพชรเอก
อืมผสมโคมโตกับพ่อเพชรเอก
มาอีหลายมึงจะทืนจะไต่จะท่วงจะตื่นจะท่วงเด้อ
อืม เนี่ยพี่น้องผสมโคมโต
นี่ความโตเด้อบ่มีหลอด นี่
มีตาใบเนาะครับเนาะ
แมน
อืมมีตาใบบ่มีหลอดเจ้า
แมน
เพชรเอก อ่าพ่อสายสายเพชรอุดร
แมน สายเพชรอุดรเฮา
ครับ อืม
นี่โค้มโตบ่มีหลอดบ่มีใบหมู่เจ้าเด้อ
ได้จักเดือนแล้วพ่อ
ได้หกเดือน
ได้หกเดือนเนาะครับเนาะ
แมน
เนี่ยแหละพี่น้อง
อืม
โอ้สีเพิ่นงามเนาะพ่อเนาะ
สีดอกเล่า
อ่าสีดอกเหล้าพี่น้องสีดอกเหล้า
เฮ้ย
คุณอ่ะฟังพี่น้องเบิ่งความใหญ่
ว่าตัวนี้บ่ท่วงบ่บ่ตื่นปานใดตัวนั้นมันไม่
ตื่นไป
ตื่นใบแล้วแต่ข่อยยังตื่นเนาะขาวแมบรถเนาะ
ใช่กลางแจ้งพี่น้องตื่นไปครับผม
เออ ยันแจ้งเลยเว้ยนี่เอาเบิ่งครับ
เอาเบื้องหน้าตาครับผมบัดนี้ เพิ่นได้ลูกจักตัวแล้วพ่อได้ลูกจักตัวครับ
ตาเอา ลูกลูกลูกนั่นลูกสองข้าทอง
เอาลูกที่สองในท้องเนาะ
แมน
เอาบัดนี้ครับเบิ้ง
เอาเบิ่งตาแต้มแก้มเจ้ากาจ้ำ
ตาเต้ม อ่า ตาเต้มเจียมจ้ำพี่น้องเบิ่งปากเป็นไงเลยครับ
ปากคาบแก้วคาบขวด
เบิ่งอ่องข้อพี่น้องเด้อ เนี่ยอ่องข้อสองอ่องเนาะพ่อเนาะป้าโอ้บุกเผาห่างๆเลยพี่น้องเด้อ
แมน ข้าวโอ้
เนี่ย ก้อยชุดนี่จีบเล็บดีๆทุกโตพี่น้องเบิ่งเลยครับ
ข้าวเต็ม เล็บสักเล็บมุ่นดีตัวพี่น้อง
เนี่ยจีบเล็บนี่งามทุกตัวครับ
อืม เอาเบิ่ง
หูตาขาวกำไรเก่าทั้งหลังเนาะพ่อเนาะ
ถูกต้อง
เนี่ยพี่น้องเบิ่งเลยครับ
อืม
ป้าโถเอาพ่อดึงพันอีกนิดน้อยนะครับดึงเดินหน้าอีกน้อยนะครับ
เอ
เอา
อ
จอดวันนี้อู้ยเบิ่งนี่แหละพี่น้องเบิ่งยืนเนี่ยนะครับผม
เอา อืม
ท่ายืน
หน้าตาก็โอเค
ครับ
หัวหมอทองสีทอง
หัวหม้อทอง
สีดอกเล่างาม
เนี่ยพี่น้องเบิ่งช่วงท้ายครับบัดนี้
เออ เอาคนไทยคนไทย
เนี่ยพี่น้องเบิ่ง
เปิด
จอดให้พี่น้องคนเพิ่งท้ายนะครับบัดนี้เอาจอดโอ้
จอด จอดจอดจอด ว่าจอดไปได้ว่าจอดก็วนเอาเอาเอา
ครับเอาเบิ่งหน้าตาครับผมเบิ่งหน้าตาเบิ่งทรงเขาพี่น้อง
พี่น้องเพิ่น ถึงทองถึงเงินน้ำกัน
หัวหมอท้องเขานี่
กระดานเขาไง
เขาเอิ้นเขาแบบได้พอเขาอุ้มบาทดูพ่อนี่
เขาอุ้มบาทอุ้มเงินอุ้มทอง
เขาอุ้มบาทพี่น้องเนี่ย
แล้วแต่สิเอื้อนกันนะ
ปลายหูบิดเด้อพี่น้องเด้อปลายหูงอนฟอนลำเนี่ยนะครับเด้อ
อืม ว่านคือกันกับตัวนะเขาเจ้าสิเสียสายมาน้ำกัน
ปลายหูงอนฟอนลำครับผม
ฝนจอมกับเกี่ยวมาหากันตกสวาบปาก อืม
พี่น้องเบิ่งเลยครับ
เราได้หกเดือนตัวนั้นได้สี่ตัวนี้ได้หก
อืม เอาเปิดราคาไปไรปานใดพ่อสำหรับแม่นี่เนาะครับเนาะ
เอา เอากล้วยตัวนี้เด้อความสูงพันร้อยสามเจ็ดบวกลบ
ครับ ครับ
เอาสถานะผสมตัวจริงเด้อผสมโค้มตัวกับเจ้าเพชรเอก
ครับ อืม
อืม เจ้าเพชรเอกได้หกเดือน
ได้หกเดือนแล้วเนาะ
แมน
อ่าเป็นลูก
เอาเปิดราคาไว้พี่น้อง
เป็นลูกที่สองในท้องเนาะพ่อเนาะ
แมนเปิดไว้หกสิบเก้าคะแนนเด้อ
ครับ เปิดไว้ในราคาหกหมื่นเก้าพันบาทสูงหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบเนาะครับเนาะ
แมน ไปอีหลาเรียบใหญ่เพิ่นเบิ้ง
หกหมื่นเก้าพันบาทพี่น้องราคานี่ก็ต่อรองในคือเก่าครับผม
พอได้เบิดปีเพยังไง
เบิ่งพี่น้องหน้าตางามพี่น้องเบิ่งครับ
ต่อกันจนได้ขันมากน้ำกัน
ครับผมเบิ่งหน้าตาพี่น้อง
อืม
หน้าตาส่งเขาหยิบเล็บหยิบเท่าดีพี่น้องเอาดีงามกับพี่น้องเบิ่งเอาละครับผม
อ่ะ เอา
อ่าติชมเขามาในคอมเมนต์ด้วยครับเด้อ
แมน
อ่าว่าที่ให้เฮาแก้ไขอันใดให้เฮาแบบ เพิ่มเติมจุดใดบ้างเด้อพี่น้องนะครับ อ่า นี่นะครับผม หกหมื่นเก้าพันบาทเนาะครับเนาะแม่นี่เนาะครับเนาะ เอากับแม่ที่สามแม่สุดท้ายเนาะพ่อ
แม่
เอาแม่ที่สาม
เมื่อนี้มิตรซื้อหนึ่งได้สอง
<laughs>
บ่ต้องไปจับสัตว์ยากให้มันลำบาก
อ่ายกสุดนี่ก็คือซื้อสามไปได้หก
เพราะเนี่ย มัน
นี่พี่น้องเอา
อ้าวบาดนี้แม่สุดท้าย
ครับแม่ที่สามครับ
ความสูงเป็นร้อยสามสิบสองบวกลบ
หนึ่งร้อยสามสิบสองบวกลบอ่า
สถานะ มีทองกับบิ๊กบอสเอามา
สถานะท้องก็บิ๊กบอสพี่น้อง
ผู้ใดบ่รู้จักบิ๊กบอสอี
อ่า อ๋อบิ๊กบอสนะครับเนาะ
อีหล่าจะตื่นจะท่วงเด้อล่ะเด้อ พอโซ่โซ่ใบเจ้าให้เพิ่นเบิ่ง
เออโซ่ใบอย่าตื่นอีกนะอย่าตื่นนะ
อย่าตื่นเด้อ
อ่านี่นะตัวนี้บ่ตื่นเนาะว่า
เอา เอาเบิ่ง
อ่า ครับ
อืมนั่นน่ะบิ๊กบอสเป็นตัวสีเด้อ
เนี่ย บิ๊กบอสพ่อเพิ่นนี่เป็นบิ๊กบิ๊กอุทัยเนาะครับเนาะ
เออ แมนพอเพิ่นเบิดบิ๊กระบบบิ๊กบิ๊กนี่มาจากบิ๊กอุทัยเบิดสังบิ๊กบุรีรัมย์ก็ได้
อ่า โอ้ สายเลือด โอ้สายเลือดบิ๊กคือกัน
แมน
อ่าบิ๊กบุรีรัมย์บิ๊กเบิร์ดบิ๊กบอสแต่
เสียแซงขันแยงเนี่ย <laughs> เดียวกันเบิดเลย
ครับผม นี่ก็คือรับประกันท้องได้จักเดือนก็พ่อ
แมน ได้สี่เดือน
ท้องสี่เดือนเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย
แมน ได้สี่เดือนเด้อ
ส่วนสูงอาจจะบ่หลายเนาะพ่อเนาะแต่ว่าเป็นลำโตที่อ่างครับผม
แมน
อ่าลำโตที่อ่าง
การความสูงสมน้ำสมเนี่ยกับต้นโตเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อราคาก็อยู่น้ำตามเนื้อผ้า
อืม ครับผม
เออ มาละมา
เอา เป็นลูกที่ไหนปะนี่พ่อเป็นลูกที่ไหน
นั่นละลูกที่สองนั่นละค่าทอง
โอ้ลูกที่สองในท้องพี่น้อง
แมน
ครับผมเบื้องต้นโตครับ
เออ
อ่า เป็นลูกที่สองในท้องเนาะครับเนาะ
สีสีงามคือกันล่ะกับตัวนั่นผู้ใดอยากได้เป็นคู่กับโทรศัพท์มา
สีดอกเหล้าดีเนาะพ่อเนาะ
แมน
เนี่ยพี่น้องเอายืนเหยียดๆก่อนเนี่ยเอา
นั่นเห็นนะ เอ๊บเอ๊บ
เอา
อีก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 
อีกน้อยนึงจอดบัดนี้เอาคุณพี่น้อง
อืม เอา
ครับ
สูงซ้ำเนื้อซ้ำหนังตามเนื้อผ้าเพิ่นเด้อ
ครับก็คือว่าลูกที่สองนี่ก็
พี่น้อง
โอกาสที่สูงไปอีกก็ยังมีเนาะพ่อเนาะ
มีมี
อ่ายังมีเพราะว่าพี่น้องกล้วยมันหยุดการเจริญเติบโตลางคนก็ว่าแปดปี
อืม
เก้าปีครับผมเอา
แปดเก้าปีนี่พ่อนั่นดอกแต่ว่ากะ ล่ามรักเดียวหากินเหล้าขาวในบ้านนี่กะบ่
อ่า
ไงบ่สูงบ่โยคือเก่า
อ่าก็คือเก่าพี่น้องขึ้นอยู่กับน้ำเลี้ยงพี่น้องนะครับนะ
คือ อยู่กับบริหารจัดการเฮานำเอาใจใส่เพิ่นดีเพิ่นก็ให้ผลตอบแทนเฮาดี
ครับ ครับผมเอาเบิ่งหน้าตาพี่น้อง
เอา เบิ่งโอ้ยตาเจ้าแต้มบ่อีแม่ครับต้น
ครับ เนี่ย
ตาแต้มแน่อยู่
หัวหมอท่องเลยเด้อพี่น้องเด้อหัวหมอท่องนี่ปากคาบเกี่ยว
เออ นี่เด้ ตาแต้ม
ตาแต้มแก้มจ้ำอ่าเนี่ยพี่น้องเบิ่งส่งเขาพี่น้อง
แต้มกระจำน้ำมูอยู่ กระดาน
ส่งเขางามพี่น้องส่ง
ข่อยมักมักไก่ข่อยสิหาคัดสรรตากระดานเขาใหญ่ๆตัว
กระดานเขาใหญ่ๆอ่า
แม่นมันจังมันกระจังเป็นคือกล้วย
เขาเอิ้นว่านี่เบ้าตาสร้างกันเนาะพ่อนี่ตาเนี่ยตาโปโปนี่พี่น้องเบ้าตาสร้างนี่เชื่องครับอ่า
เบ้าตาสร้างมันเลี้ยงง่าย ย่ามเขาลูบหัวนี่ย่ามเขาลูบหัวนี่รับตามุยมุยก็แสดงว่ากล้วยหูเด้อ
เนี่ย ครับ
คันกล้วยตาสั้นมิ่งกิ่งตาตาตีใส่หมูเจ้าหมูเจ้าเฝ้าหนี อืม
<laughs> เอาเบิ่งอ่องข้อพี่น้องบัด
กับทางดังใส่เฮาน่ะเออ
เนี่ยครับผม เนี่ยอ่องข้อสองอ่องขาวๆเลยพี่น้องขาวชัดเจนเมื่อกีบเล็บกีบเท้าพี่น้องบัดนี้
อืม แมน
ช่วงอกครับผมกีบเล็บงามทุกตัวครับ
อืม
กีบเล็บนี่ม่นดีพี่น้องถุงขาขาวครับผมกำไลเก่าทั้งหลังเนาะพ่อเนาะ
แมน
อ่านี่ครับผมขวัญหาบเงินหาบทองมีพี่น้อง
มีเบิดสุดตัวเด้อตัวนั้นก็เริ่มบอกหมู่เจ้า
ตัวนี้ขวัญตกสวงตกสวาบมีพี่น้อง
สองตัวกันนั่นก็มีเบิดเด้อคนหาบเงินหาบทองก็มีอัตลักษณ์กล้วยไทยเฮา
เบิ่งท้ายพี่น้องบัด ท้ายบักนี้เลยพี่น้องเบิ่งหางผมครับหางยังขัวอยู่พี่น้อง
อืมเอา เอาบาดนี้
เอาเอามายืนงามๆให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งบัดนี้เอา
เว้าไปหลายมันเน่ามันเนืด
อ่า
เอาให้พี่น้องพิจารณา
สำหรับแม่นี่เฮาเปิดแบ่งพี่น้องไว้หลายปานใดพ่อ
เอาควายตัวนี้เด้อความสูงร้อยสามสองบวกลบ
เอานี่ละท่านี้ละอ่า
อ่า สถานะผสมกับบิ๊กบอสเนี่ยละลูกบิ๊กอุทัยเด้อ
ครับ
อ่าได้สี่เดือนเปิดราคาไว้ห้าสิบเก้าคะแนนได้พี่น้องเด้อ
ครับผม เปิดไว้ห้าหมื่นเก้าพันบาทได้พี่น้องเด้อ
<laughs>
อ่าห้าหมื่นเก้าพันบาทครับผมสำหรับแม่นี่เนาะท้องสี่เดือนกับพ่อบิ๊กบอสเนาะครับเนาะ
เออฮัลโหลมา เออ มัน
อ่าสายเลือดบิ๊กอุทัยครับผม
อ่าอ่ะเริ่มงะ
เอาไปพัฒนาพี่น้องเอาไปรุ่นเอาอ่า
ทางผู้ใดฝนตกฝนลงกับมาซื้อควายไปไปจะกินนาได้อพี่น้องเด้อควาย
ครับ
อยู่รอข่อยใกล้สิเบิดแล้วเลี้ยตะเกียแล้วแต่พอได้เห็น
โอ้ลมแห้งเนาะพ่อมือนี่เอา
โอ้ลมแห้งลมแห้งมื้อนี้
เอาฝากพี่น้องเพิ่นได้พ่อบัดนี้เอาลมครับผม
เอาฝากติดตามช่องใบบุญ Channel เด้อ
ครับ
พ่อกล้วยพ่อใหญ่ไก่คือเก่าเหมือนเดิม
ครับ
ขอบคุณขอบคุณทิกทุกการติดตามเด้อ
ครับ
อ่าเฟียดพ่อใหญ่ไก่กับสมควรท้องอ่อนเด้อ เอฟ ซี ต่างประเทศเขาจะทักมา
ครับ
มาคุยเลี้ยงกล้วยเลี้ยงนี่ล่ะ
อ่า
อืมเอา
มีหยังกระโทรเขามาสอบถามทักเขามาถามเบิ่งพี่น้องบ่ซื้อบ่ว่าเนาะอ่าให้คำปรึกษาได้ครับผม
แมน แมน ตัวปรึกษาหาเรื่องเรื่องกล้วย
เอา
แต่ว่าจะปรึกษาหาเรื่องเรื่องเงิน
<laughs> พี่น้องเบิ่งการกินยาพี่น้องยาแห้งๆนี่แหละพี่น้อง
<laughs> เออ กินวัตถุโต
อ่ากับผู้ใดพี่น้องมีหม่องเลี้ยงดีนี่โอ้พี่น้องเอ้ย นี่แต่กำไรครับผม
เออพ่อใหญ่ไก่ก็สิพยายามหากล้วยราคาเอาง่ายๆให้พี่น้องนี่พิจารณาเบิ่งหาของใส่เงินเฮาเนาะ
ครับ
อ่าผู้ใดมีตามกำลังเฮานี่ล่ะเด้อ
ครับผมนี่แหละพี่น้องเด้อมีสามแม่เด้อครับเด้อมือนี่เด้อครับนี่
เอาเอากันล่ะ แมน
อ่านี่ละสามแม่นี่ละเลี้ยงกันอยู่นี่แหละครับผม
เอา
เอาสำหรับคลิปนี้เขาก็บ่มีอย่างไรเนาะครับเนาะ
เอากันเด้อ ครับ
ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ